สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่เกม Roblox นะครับผมเห็นหลายคนเล่นแล้วผมอยากลองเล่นบ้าง มาเดี๋ยวมาลองกันดู ว่าจะสนุกแค่ไหนเชียว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยทำไมเยอะจัง เยอะเกิน แตก เก็บไปสามครับทุกคน อู้เยอะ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  เยอะเยอะเยอะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอู้อู้อู้อื้อหือวิ่งมาเจอพอดี อ๋อเพื่อน <laughs> ตกใจหมด เราต้องกระโดดยิงกระโดดยิงนะทุกคน อู้อู้ อื้อหือ มันไวกว่า <laughs> เพื่อนไม่เอาอะไรเลยเฮ้ยเพื่อน เราแม่งแบกทีมนี้ละ โอ้โห ไม่ทัน อืมข้ามมา ไม่ได้ดูเลย ต้องเอาจริงแล้วทุกคน อุ้ยไม่ทันมันจะตายอยู่แล้วเชียว อื้อหือได้ตัวเดียว เพื่อนไม่มาช่วยเลยเฮ้ย อุ้ย ตัวไหนเนี่ยโหข้างบน อื้อหือออกไปเจอออกไปเจอเลยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปช่วยเพื่อนอุ้ยไม่ทันไม่ทัน อื้อหือ แม่มันเยอะอย่างเงี้ย อู้ไม่ตายไม่ตายเราแม่งตายแทน เฮ้ยเพื่อนทำไมไม่ยิงมันแล้ววิ่งตามหลังมันทำไมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเอาหน่อยเฮ้ย อุ้ยข้ามา ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน อุ้ยหลังหลังหลัง โอ้โหโดนโดนดาบฟัน เอาเหรอเอาเหรอ โอ้โห อื้อหือมันก็เยอะเกินไปนะบางที ยิงไม่ทันนะทุกคน อู้หลังเข้าหลังเข้า โอเคโอเคได้อยู่ได้อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า ไหนวะอุ้ยหลังเข้าอือหือ ทั้งหน้าทั้งหลังอีกเอามันตรงไหนก่อนเนี่ย วัดหรอวัดหรอ หน้ามีนะ หน้ามีอีก โอ้โห ถึงกับร้องโอ้โหเลยแต่เพื่อนไม่ยิงเลยนะเพื่อน จะให้เราแบกอย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน ช่วยยิงหน่อยก็ได้เฮ้ย อุ้ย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  โอเค อือหือ ไม่ทันไม่ทัน อุ้ยอุ้ยเยอะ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  ได้หนึ่งตัวโอ้โหอุ้ย <laughs> นัดเดียวแตกเลยเหรอ หลบก่อนหลบก่อน ข้างล่างแม่งเต็ม โอ้โห เอาไงดีทุกคน ออกไปแตกออกไปแตกอย่างเดียวเลยทุกคน เราต้องหาจังหวะ จังหวะ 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 จังหวะคืนเกมหน่อย เกือบหมดแล้วเชียว อุ้ย เพื่อนเพื่อนดันช่วยหน่อยเพื่อน วิ่งมาให้มันยิง เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ โอ้โหแพ้ นี่มันด่านอะไรเนี่ย แล้วมันให้เราเล่นยังไงเล่นเป็นทีมหรือเล่นเป็นไง หรือมันต่างคนต่างยิง เฮ้ยลูกกระสุนหมดเหรอ อ่ามีก็ได้วะ มีก็ได้ ผมไว้เป็นของปีศาจเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะ ผมไว้เป็นของปีศาจ <laughs> โอ้ยเวียนหน้าไหมทุกคนผมเวียนหน้านะทุกคนเร็วเกินนะบางที ผมไว้เป็นของปีศาจ ไหนไหนผมเห็นหนึ่งตัวอยู่แถวนี้ จะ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 อาจะเฮ้ยเฮ้ยเอออีกตัวอีกตัว ไปไหนแล้วไปไปไหนแล้ว เฮ้ยไปไหนวะ แม่งเร็วเกิน อืม เอออุ้ยโดนปืนยิงแตกเลยเหรอ อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้ โอ้ยมันอยู่นู่นกันหมด โอ้ยไม่โดนอุ้ย โดนหลัง ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง <laughs> มีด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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนดาบ โดนสปาร์ต้าทุกคน เราต้องเล่นแบบพิ้วๆอะทุกคน พิ้ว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  พิ้ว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  อู้หือ ดาบมันมันก็สู้ปืนไม่ได้อะ พิ้วพิ้วไปไหนแล้ววะ เว้ย อุ้ยอุ้ยเราแม่งโดน ว้าว ว้าวอุ้ยปืนปืนชิบหายว้าวอ่านี้ มีสู้ปืนได้เว้ย มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเราโดนตรงไหน เดี๋ยวเราเลือดกันไปนะ ใจ ใจ อุ้ย <laughs> เราก็อันดับหนึ่งใช่ไหมทุกคน ยิงไปสิบเจ็ดตัว เราแม่งแน่นอนเยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่า เราแม่งต้องไว้ กระโดดหลบกระโดดหลบ หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลอุ้ยอุ้ยโอ้โห อ่ะอ่ะโดน นายมาเสือกเราเหรอ ไงวะ ไม่โดนนัดเดียวแม่งกระสุนก็ให้มันน้อยเกิน เฮ้ยตรงนี้แม่งเยอะเยอะจัดเยอะจัดเยอะเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด <laughs> เฮ้ยยืนทำอะไร อ่าอุ้ย <laughs> ได้ดีได้ดี ได้ดี เออไม่โดน หลบไปดิจิตอลดิจิตอล <laughs> เฮ้ย มึงจะไม่ยิงกูมึงจะไม่ยิงกู อย่างนี้ก็สวยสิครับเฮ้ยเสียงตีนเสียงตีน มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เห็นแวบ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 วิ่งวิ่งตามตูดตามตูดตามตูด ตามตูด อุ้ย อ่าอ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับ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 ดาบเหรอ จับจับจับขึ้นไปทำไม มาแล้วจ้ามาแล้วเอ้ยเอ้ยอือหือ ไม่รู้แหละแต่เราก็อันดับหนึ่งอ่ะทุกคน เราก็อันดับหนึ่งอยู่นะ โว้ <laughs> เฮ้ย ดวลกันดวลกันหน่อยไหมดวลโอ้โห ก็นายมีสปาร์ต้าเออ เราแม่งแค่มีดสั้นๆนี้ พูดยังไม่ทันจบเลย ชนะเป็นไงครับทุกคน ยิงไปสี่สิบตัวนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับเกม Roblox นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นแมปอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน